สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะมาเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักนะคะ นะคะการงานการเงินความรักนะคะ การเล่นหุ้นจะเป็นอย่างไรคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการชมในการดูนะคะ โอ้การงานนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ อืม การงานนะคะของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ คุณมีเป้าหมายในการทำงานนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบรับอาสางานนะคะ หรือว่าตกเป็นผู้ยอมรับในรับการอาสางานที่คุณทำอยู่นะคะ คุณต้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะในเรื่องการงานนะคะ คุณมีเป้าหมายนะคะ ที่จะเดินทางนะคะ ไปทำงานชิ้นหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นต่างประเทศหรือว่าการไปดูงานต่างจังหวัดนะคะ ในช่วงนี้หัวหน้างานนะคะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่แต่หัวหน้างานคนนี้มีสองอารมณ์นะคะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงค่ะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายนะคะ แต่เขาก็เป็นคนดีค่ะ คอยช่วยเหลือเราในเรื่องการงานนะคะ คุณมีการเดินทางนะคะ ในเรื่องการงานมีเป้าหมายในการทำงานใหม่นะคะ ในชิ้นนี้ คุณจะได้รับผลประโยชน์จากงานชิ้นนี้นะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะคะ ที่คุณทำงานอยู่นะคะ ขอให้คุณผ่านไปให้ได้นะคะ คนวันอังคารค่ะ การเงินของคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรเอ่ยช่วงนี้นะคะ การเงินนะคะของคุณค่ะช่วงนี้นะคะ เป็นอย่างไรเอ่ยการเงินของคุณ สับสนหรือว่าขาดเหลือไหมคะการเงินนะคะ โอ้การเงินของคุณมีการเคลื่อนไหวนะคะ ในการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการเงินคุณอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอย หรือมีการจะต้องใช้เงินในกิจการอย่างๆสักอย่างหนึ่งนะคะ ในการดำรงชีวิตในครอบครัวคุณนะคะ มีการเคลื่อนไหวค่ะเรื่องการเงินนะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เคลื่อนไหวก็พอใช้อยู่นะคะ ในการเงินนะคะ ของคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะ การเล่นหุ้นนะคะ ขอให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งค่ะ เป็นการที่ไม่เที่ยงและไม่แน่นอนนะคะ การเล่นหุ้นขอให้คุณดูหุ้นให้ดีแล้วค่อยเก็งนะคะ ขอให้ผ่านไปให้ได้นะคะ ของคนวันอังคารนะคะ การเงินนะคะ ความรักค่ะ คนวันอังคารจะเป็นอย่างไรเอ่ยช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณนะคะ โอ้ความรักของคุณคุณคนอ่อนไหวง่ายนะคะ อืม ความรักที่คุณโปรยเอาไว้อยู่ตอนนี้กำลังแบบจะปีปีดอกออกผลนะคะ ให้คุณเห็นผลงานของความรักนะคะ แต่คุณก็มีความหวาดระแวง แล้วเป็นความไม่ไว้ใจในความรักนะคะ คุณเป็นคนอารมณ์ที่แบบเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ไม่รักนะคะ อารมณ์ป่วนแปลงนะคะ แต่มันก็ยังนิ่งอยู่นะคะ ความรักของคุณนะคะ คุณอย่าหวาดระแวงแล้วก็อย่าวิตกกังวลนะคะ ในเรื่องความรักมันจะผ่านไปได้นะคะ ขอให้ทำใจให้สบายนะคะ ความรักที่คุณกังวลอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้คุณตั้งสติให้ดีค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ คนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ